ต้อนรับ แน็คกี้ เดอะคอมเมเดียนครับ ว้าว
สวัสดีครับ
ชมพระเอกแนวกุ๊กกิ๊กครับ
สวยก็จริงนะน้อง พองเหลือเกินนะพี่ แฟนที่มาหน้าเวทีแฟนๆคืนนี้ทำไมสวยจัง
เอ๋ยโอ้โห เฮ้ย เชิญเอาเชิญเชิญ
เบิ่งมองไปจนทั่วมีผัวกันแล้วหรือยังอย่ามัวแต่ฟังและแน็กกี้เขาร้องคืนนี้ขอจองและได้ไหมสักคน
อ่ะ เชิญเฮ้ย
อยากให้แม่ รักแน็กกี้ อยากให้พี่ มีแต่น้อง คืนไหนแม่แม่ไม่มีหน้าเวทีก็ดูหม่นหมองใช่หวังแต่พวงมาลัยผมหวังเพียงแรงใจมากมายกายกองอยากให้แม่มาฟังลำลองมาฟังเสียงกลองระนาดตะโพน
เฮ้ย ม้วนหน่อยสิลูกสเมิร์ฟแอะแอะ
หากมีมนต์เป็นเอก จะเสกหน้าเวทีโดนน้องโดนพี่อย่าหนีไปไหน ทั้งหญิงทั้งชายรักใครกลมเกลียว จะเป่าคาถาคุณแผนรักเหนียวแน่นแฟนๆมาเที่ยว และเป่าเพียงเป่าเพียงสามที เป่าเพียงเป่าเพียงสามที
ทำไมวะ เอาเลย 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 เอาเลย
จงรักแน็กกี้คนนี้คนเดี
ขอเสียงหน่อยแล้ว
ยว
โอ้ยอ้อนหน้าดูไว้วันนี้มันวะ มันจะมีเส้นบางๆขั้นอยู่นะ ระหว่างคำว่าอ้อนกับคำว่ากวนส้นตีนเนี่ย
นี่คุณปากไม่ดีนะ
มันไม่ใช่ไงคุณอันนี้
กระผมเป็นถึงหัวหน้าคณะแต่คุณมาด่าผมคำว่ากวนส้นตีนเนี่ยเดี๋ยวแม่แม่เขาจะเกลียดคุณเอานะ
ถ้าถ้าอย่างน้องโน่ออกมาเนี่ยอันนั้นคืออ้อน ถ้าอย่างแน็กออกมาเนี่ยมันมีเส้นบางๆกั้นอยู่ระวังกวนส้นตีนกับอ้อนนะมึงอะ
ครับ
นี่พูดเรื่องจริงเลย
เดี๋ยวคุณเดี๋ยวคุณจะออกจากวัดไม่ได้นะครับ
ทำไมครับ
เขาปิดประตูวัดครับผม
เอาแสดงไม่ไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหาอะไรผมสั่งคนไปปิดประตูวัดแล้วเกรงว่าถ้าหากวิลิเกเล่นไม่ดีคนจะหนีกลับบ้าน
ครับผม โอ้ยแต่ผมรับประกันว่ายังไงเขาก็ไม่หนี
เอ้าแสดงว่าลิเกเล่นดี
เอาเล่นดีไงเล่นเกมเล่นดีแน่นอนไม่งั้นจะได้กลับมาย้อนมาอีกครั้งเออ
เล่นดีแน่นอน อยากจะบอกว่าอบอุ่นทุกครั้งที่มาวัดสะพานเตี้ยนี่นะครับผม
สะพานสูง
อันนี้ลองซาวเสียงดู
อ่า
ว่าหลวงปู่เอี่ยมศักดิ์สิทธิ์มากๆเพราะว่าผมเป็นคนที่เคารพแล้วก็เอาเป็นว่าผมเป็นคนเล่นพระดีกว่า ผมเป็นคนชอบเล่นพระ
อ่า
วันก่อนมาบิณฑบาตหน้าบ้าน
ทำไม
เดินไม่ถูกท่าผมเล่นซะ